วันนี้เรามีเมนูใหม่มาแนะนำให้กับทุกท่านครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำเต้าหู้ไข่ผัดกะเพราหรือว่าผัดกะเพราเต้าหู้ไข่นั่นเองครับผม ออกมาก็สวยน่าทานแบบนี้เลยครับ เมนูง่ายอร่อยประหยัดใครๆก็ทำได้ไปรับชมกันเลยครับ ผัดกะเพราก็ต้องตำพริกกระเทียมก่อนครับ เริ่มด้วยพริกแดงจินดาแห้ง 8 เม็ดครับผม แล้วก็ตามด้วยกระเทียมไทย 1 หัวครับ ตำรวมกันได้เลยครับผม ก่อนจะลงมือผัดกะเพราครับ เดี๋ยวเรามาทอดเต้าหู้ไข่กันก่อนครับ ตั้งน้ำมันให้ร้อนแล้วก็ใส่แป้งทอดกรอบลงไป 1 ช้อนโต๊ะครับ คนให้แป้งละลายเข้ากับน้ำมันครับผม ทำแบบนี้นะครับ เวลาทอดเต้าหู้ไข่เนี่ยจะทอดง่ายไม่ติดกระทะน้ำมันไม่กระเด็นด้วยครับผม ออกมาชิ้นสวยงามน่าทานเลยนะครับ เสร็จแล้วก็นำเต้าหู้ไข่ลงทอดได้เลยครับ วันนี้เราใช้เต้าหู้ไข่ 5 หลอดนะครับ หั่นเป็นชิ้นสวยๆแบบนี้เลยครับผม เวลาทอดเราก็ใช้ไฟพอดีนะครับ ไม่แรงเกินไปครับ ค่อยๆกลับนะครับผม อย่าคนแรงเกินไปนะครับ เดี๋ยวเต้าหู้ไข่เราจะเละเสียก่อนนะครับ เนี่ยครับ เวลาที่เราทอดใช้แป้งแบบนี้นะครับ ทอดออกมาก็จะสวยงามน่าทานเลยครับผม พอเหลืองได้ที่แล้วก็ตักขึ้นมาได้เลยนะครับ สวยงามมากๆครับผม เรียบร้อยแล้วก็มาลงมือผัดกะเพรากันเลยครับ น้ำมันพืชใส่เล็กน้อยครับผม จากนั้นก็ใส่พริกกระเทียมที่เราตำเอาไว้ลงไปผัดให้หอมก่อนนะครับ จากนั้นก็ใส่น้ำเปล่าลงไปพอประมาณนะครับ ไม่ต้องเยอะประมาณสัก 250 มิลลิลิตรนะครับ เดี๋ยวเราจะทำน้ำซอสผัดก่อนนะครับ เครื่องปรุงครับก็จะมีน้ำมันหอยครับผม ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะครับ ตามด้วยซีอิ๊วขาวครับ อีกประมาณ 1 ช้อนโต๊ะเหมือนกันครับ ซีอิ๊วดำหวานครับ ประมาณนิดหน่อยพอนะครับ ไม่ต้องเยอะนะครับผม เอาแค่พอให้สีผัดกะเพราเนี่ยเข้มน่าทานนะครับ น้ำตาลทรายขาวสักครึ่งช้อนชาครับ แล้วก็ผงปรุงรสอีกสักนิดหน่อยครับผม ใส่ตามชอบได้เลยนะครับ ได้น้ำซอสผัดกะเพราเข้มข้นแล้วก็ใส่เต้าหู้ไข่ที่เราทอดเตรียมเอาไว้ใส่ลงไปเลยครับ จากนั้นเราจะใส่ถั่วฝักยาวลงไปสัก 4 ฝักนะครับ เพื่อให้มีสีเขียวสีเหลืองสีแดงน่าทานมากขึ้นนะครับ เนื้อสัมผัสเนี่ยก็จะมีเต้าหู้ไข่แล้วก็มีผักด้วยนะครับ ผัดให้น้ำซอสงวดลงไปครับก็ใส่ใบกะเพราลงไปได้เลยครับผมสักหนึ่งกำมือหรือว่าใส่ตามชอบก็ได้นะครับ ผัดอีกครั้งหนึ่งก็ใช้ได้เลยครับผม เอาละครับเสร็จแล้วครับผมผัดกะเพราเต้าหู้ไข่ผัดใหม่ๆร้อนๆฉ่ำๆเลยครับ จะทานกับข้าวสวยนะครับหรือว่าตักราดข้าวไปเลยก็ได้นะครับใครชอบเนื้อหมูสับเนี่ยก็สามารถใส่หมูสับลงไปเพิ่มเติมก็ได้นะครับ ตักใส่จานร้อนๆเลยครับเดี๋ยวมาทานข้าวพร้อมๆกันครับใครที่ชอบเมนูง่ายๆอร่อยประหยัดแบบนี้ก็ลองไปทำทานดูได้ครับผมเมนูนี้อร่อยมากผมเนี่ยชอบมากๆครับวันนี้โชคดีมีความสุขครับท่านขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ